เรื่องความรักบ้างครับเป็นไงบ้าง
ครับก็
ตอนนี้
ดีครับ
<laughs> ได้เจอกันไหมโควิดเออนะเอออย่างนี้
<laughs> ก็เจอบ้างแต่ว่าก็พยายามไม่ค่อยได้บ่อยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่บ้านออกกำลังกายพยายามแบบ ก็ให้เจอน้อยที่สุดแต่ว่า ก็พยายามทำตัวเองให้ safe ที่สุดอะเวลาที่เราเจอเขาจะได้สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคู่บูมก่อนหน้านี้ไม่ค่อยลงรูปกันแล้วก็มาช่วงมีนาก็มาลงรูปกัน
ครับ
คนก็เลยงงว่าสรุปแล้วความรักรักรักเลิกเลิกหรือว่าอะไรยังไงเพราะรูปคู่ไม่ค่อยมีมีแต่รูปคู่กับน้องหมา
<laughs> เอาจริงๆเลยอะน้องกีฟอะเขา เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
อ่า
เป็นคนชอบทำงานชอบ อ่าน ชอบแบบ คือเขาเป็นคนทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาบางทีชวนถ่ายรูปก็เออไม่เป็นไรพี่ถ่ายเถอะเราก็เอาเซลฟี่กับนีเปอร์ถ่ายกันลงกันสองกลายเป็นเราชอบถ่ายรูปมากกว่า
อืมอืม อ่า อ่า
แต่ว่าก็ปกติดีครับเขาแค่เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแค่นั้นเอง
อ่า
อ่ากลัวคนจะมองว่าเอ้ยเลิกลากันไหมเพราะว่าเราเงียบมากความรักของเรากันสองคน
เออ
เออ ไม่เลิกครับก็อาจจะเงียบสำหรับคนอื่นนะครับ
เออ แต่สำหรับเรายังคึกคักอยู่
<laughs> สำหรับเราก็ยังดังอยู่เหมือนเดิม
เพราะหลายคนมองว่าเราลงรูปคู่กับน้องหมามากกว่าลงรูปคู่กับแฟนเราจริงใช่ไหมในรูป
<laughs> อาจจะเห่อด้วยมั้งครับเพราะว่า เมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะเราเสียคนเก่าไปแล้วเรารู้สึกแบบ เราผิดพลาดอะไรกับเขาไปหลายอย่างเราอยากทำอะไรไม่ได้ทำไปหลายอย่างพอมากับคนเนี้ย เราก็ตั้งใจไว้เต็มที่ว่าแบบ อยากจะดูแลอยากจะรักเขาให้ดีที่สุดในช่วงชีวิตเขาเนี่ยอีกประมาณ10 ถึง 15 ปีเขามีเวลาอยู่แค่นี้เอง
อืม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 
คนเก่าที่เราพลาดอะไรไปเราขอทำให้มันดีที่สุดกับคนนี้ละกัน
อืม
เราก็เลยแบบพยายามจะเก็บทุก moment ของเขาไว้เป็นความทรงจำของเราไว้ทุกครั้งที่เรากลับมาดูเราก็มีความสุขเราก็เลยแบบถ่ายรูปกับเขาถ่ายคลิปแล้วก็สร้าง IG ให้เขาอะไรเงี้ยก็เลยเห็นรูปผมกับน้อง
อืม
เยอะ
อย่างพอเรารูปกับน้องเยอะมากขึ้นเรามีคนมาถามกิฟเขาน้อยใจไหมว่าเอ้ยยังไงคนมาถามเยอะๆว่ารูปพี่กิฟหายไปไหน
ไม่ เอาจริงๆอ่ะรูปผมกับน้องกิฟอ่ะเยอะกว่ารูปผมกับนิปเปอร์นะแต่พอเราจะลงอ่ะนิปเปอร์เราไม่ต้องถามไง
อ่า อ่า
เราลงได้เลย
ดึงมาปุ๊บ
ลงแต่พอจะลงหนูรูปนี้หนูโอเคไหมพี่จะลง อุ้ยหน้าหนูอ้วนอุ้ยไม่อันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเอาไม่ลงก็ได้อะไรเงี้ยก็
อืม
ขำๆไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาก็รู้อยู่แล้วครับ
อย่างตอนนี้เขามีผลกระทบกับโควิดมาเพราะว่างานแสดงเขามีผลกระทบมาสำหรับ
ก็ ตอนนี้งานแสดงก็ยังไม่มีใช่ก็เหมือนก็ทุกคนเนาะบูมด้วย <laughs> แต่ว่าน้องก็มีธุรกิจแล้วก็ คือ เขาทำธุรกิจมาตลอดอยู่แล้วด้วยตัวร้านบูมก็ช่วยแล้วก็มีธุรกิจส่งออกแล้วก็มีช่วยคุณพ่อเขาที่บริษัทอะไรเงี้ยเขาทำงานตลอดอยู่แล้วก็ ถามตัวเขากระทบโควิดผมเนี่ยกระทบเยอะกว่านะเพราะว่าผมละครกำลังจะเปิด
อืม
อีก 2เรื่องก็คือเปิดไม่ได้เลย
อ๋อ
fitting ไม่ได้เลยก็คือเลื่อนทุกอย่างคือ แผนคือเลื่อนไปหมดเลยแต่ว่ายังธุรกิจก็ยังโอเคก็ยังพอทำได้อยู่ครับ
อืม อืมอ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งเห็นล่าสุดที่เราลงรูปออกกำลังกายเราก็
ครับ
มีคนเข้าไปเอาเอิญซึ่งเป็นแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
ก็เป็นพี่ๆแถวๆนี้
เก ไม่ใช่หมายถึงเกสพลด้วย
<laughs> อ๋อเหรอ
ตัวด้วย
ไม่ใช่ไอจีตัวทีอะไร
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างทำไมเขาชอบมาแอลเอิญเราขนาดนี้
เราก็จะชอบเล่นกันอย่างนี้แบบว่ายิ่งตอนถ่ายละครอะไรเงี้ยแบบ
ไปเล่นด้วยนะมึง
เอาเหรอ
อ่ะแล้วอย่างเวลาเขาลงเราไปเล่นกับเขาไหม
เออ
ก็มีบ้างอย่างก็หลายๆคนแบบว่า
อืม
เพื่อนๆในวงการที่เราสนิทกันอย่างคุณไม้อย่างเงี้ยเขาชอบฟิตเนสแล้วชอบเราก็เคยเจอเขาเขาหุ่นดีแล้วก็ไปแซวน้องเกรซ
อืม
น้องมิกอะไรเงี้ยก็เป็นปกติแล้วก็ไปแซวเล่นกันเหมือนก็
อืม
ให้กำลังใจว่า
อืม
โอ้ยโอ้หุ่นดีนะอะไรเงี้ย
แต่เราทุกคนไม่ได้พิมพ์ให้กำลังใจทุกคนบอกอยากไปรูปไลค์อยากไปกักตัวกับบ้านพี่
อ่ะ ถ้าเขาบอกว่าหุ่นเรารูปไร้แสดงว่า หุ่นเราดีสิใช่ไหม
เออ
<laughs> เราก็วิขนาดน้องเกรซยังอยากรูปไล้เลยแสดงว่าหุ่นดีนะเราก็
เออ
มีกำลังใจไปเล่นต่ออะไรเงี้ยก็เป็นการแซวๆกันน่ารักขำๆครับ
ใครแซวเก่งสุดเม้นเนี่ย
ใครแซวใครแกวแซวเก่งสุดเหรอผมมันไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็แบบ
อืม
แค่ขอดูหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ประมาณนี้
ไม่แต่อย่างเวลาแบบรูปไลค์อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันรู้สึกจั๊กจี้รู้สึกอยู่ไหมเออ
<laughs> สยิวนะ <laughs> น่ารักน้องเกรซเขาน่ารักอยู่แล้วเขาก็จะประมาณนี้เวลาคุยเล่นอะไรกันเนี่ย
อืม
อืม
นี่ว่าสุดท้ายได้ไปบริจาคใช่ไหมบริจาคปะขนมไหมหรือว่า
อ๋อ ก็เป็นทางร้านร่วมทำบุญแล้วก็คือเล็กๆน้อยๆครับที่พอจะช่วยได้
อ่าฮะนี่บริจาคให้ที่ไหนหรือช่วยพยาบาลอะไร
ครับผม โรงพยาบาลรามาครับผมอันนั้นก็เป็นส่วนเล็กๆจากทางร้านแล้วก็หุ้นส่วนของผม
อ๋อ
ก็เราก็ช่วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังมีแผนมีโปรเจกต์แต่ว่าตอนนี้คุยกับน้องกิฟต์ว่า จะนำของที่ผมทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ครับคือ
อ่าฮะ
ว่าจะไปบริจาคหรือว่าไปร่วมให้ที่ไหนดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องดูเรื่องการขนส่งเรื่องการแบบเวลาสถานที่ที่เราไปด้วยว่ามัน
อือฮึ
safe ไหมไม่ใช่พอเราไปแล้ว เรากลับมาแล้วก็ มีผลกระทบต่อตัวเราหรือว่าสถานที่ที่เราไปอะไรเงี้ยตัวเราก็ต้อง
อ่าฮะ
safe ทางที่เราก็ต้อง safe อะไรเงี้ย
อ่าฮะเรามองมาว่าเอ้ยจะไปบริจาคที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ล่าสุดเกี่ยวกับ น้องกิฟเขาเป็นคนดูเลยน่าจะสัก ก็มองกันว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะสถานอะไรนะที่เขาโรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
กักที่กักตัวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามใช่ครับผมก็นะก็อาจจะเป็นตรงนั้นก่อนเพราะว่าเหมือนจุดตรงนั้นก็ขาดแคลนค่อนข้างเยอะแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็อยากจะไปเหมือนกันเพราะว่า
อ่าฮะ อ๋อ
เข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการทุกคนเลยตอนนี้ที่แบบ ได้รับผลกระทบจากโควิดตอนนี้แล้วก็ อยากบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับแบบว่าอยากให้
ใช่
เจ้าของพื้นที่หรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบ
ผู้ให้เช่า
ถ้าคุณผู้ให้เช่าอ่ะนะฮะอันนี้ขออนุญาตถ้าแบบทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าทำได้หรือว่า อยากให้ช่วยกันเพราะว่าอย่างเพื่อนบูมทำธุรกิจแล้วก็จะพูดแบบเนี้ยว่าที่ร้านโดนผลกระทบเยอะมากคือ ขายไม่ได้ต่อให้นั่งโต๊ะละคนเขาก็ไม่มาเพราะว่าเขาขับรถมากับแฟนมากับครอบครัว
เราก็อยากทานด้วยกัน
แล้วอยู่ดีให้เขาไปแยกกันเขาก็ ไม่ทานไปหาทานอะไรที่มันง่ายๆเขากลับบ้านเท่ากับว่าที่ร้านเขา Delivery ก็น้อย คนเงินก็เหลือน้อยลงแล้วทุกทีแต่สิ่งหนึ่งที่เขา ต้องรับไว้เงินเดือนพนักงานเขาต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแถมค่าเช่าไม่ได้รับการลดเลยอะไรเงี้ยถ้าช่วยได้บูมอยากจะขอให้ช่วยกันแต่ว่าของบูมมันโชคดีมากเลยนะที่สาขาวังหลัง เจ้าของร้านบูมคือลดให้แบบ 50% ที่สาขามินบุรีก็ลดให้แบบโหน่ารักน่ารักมากๆอันนี้ก็อยากจะอันนี้มันก็เลยทำให้เรา จากที่เราโอเคเรากำไรน้อยน้อยลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอค่าใช้จ่ายเรามันหายไปอีก เราก็เลยมีเงินไปจ่ายเงินเดือนพนักงานโดยที่เราจ่ายเต็มจำนวน เราไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่หรอกแต่ พนักงานเราเดือดร้อน เขาโควิดอะเนาะค่าใช้จ่ายมันมีแต่ถ้ารายได้เขาน้อยลงเขาก็อยู่กันลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็ ง่ายๆคือแบบถ้าช่วยได้ช่วยกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่แบบอยากให้ช่วยๆกันแค่นั้น
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ